ทองคำเช้านี้ ลงราวกับตกบันไดเลย
ร่วงต่อเนื่องเปิดตลาดมาร่วงลงไป แปดร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ร่วงมาต่อเนื่องเลยนะคะ สรุปแล้วจนถึงตอนนี้ร่วงไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
อันนี้เรียกว่าเป็นการล่วงคืนเลยอีกนิดเดียวก็เท่ากับเมื่อวานที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเมื่อวานเท่าไหร่นะน้อง
ค่ะ เมื่อวาน ห้าหมื่นห้าพัน เท่าไหร่นะ สามร้อยยี่สิบ หรือเปล่าคะ
อ่ารวมทั้งหมดอ่ะที่เมื่อวานอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ป่ะ
เมื่อวานที่บวกมาขอตารางหน่อยค่ะ
ตลอดทั้งวันอ่ะ ฮะของเมื่อวาน
นี่บวกมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาท
อ่าอีกจอหนึ่งมาเป็นวันนี้ อีกนิดเดียวก็เอาคืนหมดแล้วเนี่ย
เพราะวันนี้เปิดตลาดมาก็ร่วงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วค่ะ
เมื่อเช้ายังมีคนฝันถึงหกหมื่นแปดอยู่เลย
<laughs>
ฮะนี่ไง นี่เอาคืนเกือบหมดแล้วเนี่ยนี่ขนาดนี้สิบนาฬิกา
นี่ไง ย่อแล้วเพราะคนเทไว้ว่าคนเทค่ะ
ผลเป็นเพราะอะไรเพราะ อ่า ตลาดมีความมั่นใจมากขึ้นหรือเริ่มจะมีข่าวดีเพราะรัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบสเซนต์ บอกกับนักลงทุนในการประชุมที่จัดโดย เจ พี Morgan Chase เมื่อวันอังคารว่าสงครามการค้าระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับจีน จะคลี่คลายลงในอนาคตอันใกล้ เบสเซนต์บอกว่ารัฐมนตรีคลังนะ เขาเชื่อว่าแนวโน้มการลดความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจเศรษฐกิจควรทำให้โลกและตลาดโล่งใจ เบสเซนต์ยืนยันว่าแม้สหรัฐจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจีน ตอบโต้ด้วยภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เป้าหมายของนโยบายทรัมป์ไม่ใช่การแยกทางการเจรจากับจีนน่าจะเป็นงานที่น่าเบื่อหน่ายแต่ทั้งสองฝ่าย ไม่คิดว่าสถานะเดิมจะยั่งยืน ท่าทีของรัฐมนตรีคลังสหรัฐมีขึ้นในขณะที่โฆษกทำเนียบขาวแคโรไลน์รีวิตแถลงข่าวว่าทรัมป์ ต้องการให้ทุกคนทราบว่าเรากำลังทำได้ดีมากเกี่ยวกับข้อตกลงทางการค้าที่อาจเกิดขึ้นกับจีน อาโฆษกทำเนียบขาวบอกว่าทรัมป์กำลังปูทาง
สำหรับข้อตกลงจีนค่ะ
ลูกบอล
กำลังเคลื่อนไปในทางที่ถูกต้อง
เมื่อถูกถามว่าทรัมป์คุยกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนโดยตรงไหม
เธอตอบว่ายังไม่มีอะไรที่จะกล่าวถึงในเรื่องนี้
ขณะที่หุ้นสหรัฐก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวน้องไว้
ตอบสนองต่อท่าทีของรัฐมนตรีคลังสหรัฐทันทีค่ะก็คือหวังว่าสงครามภาษีจะคลี่คลายลงเร็วๆนี้นะคะ
อืม
ปิดตลาดในดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับขึ้นไปเลย สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ขึ้น สองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ก็ขึ้น สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
นั่นทำให้ทองคำกลับกันเลย คือท่านผู้ชม
ทองหล่น
ตอนที่ก่อนจะมีข่าวนี้จากรัฐมนตรีคลังสหรัฐเนี่ยทองพุ่งขึ้นไปแต่ สามพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อออน
ในระหว่างการซื้อขาย
นี่ถ้าเกิดราคานี้เปิดมาเช้านี้ได้อกอีแป้นแตก
<laughs> ค่ะ
ปรากฏว่าระหว่างการซื้อขาย
มีแรงเทขายออกมาค่ะ ทำให้ราคาร่วงกลับลงมาอยู่หลัก สามพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะ
อืม นี่ฮะ น้ำมัน ขึ้น
น้ำมันปรับขึ้น
พอแนวโน้มว่าเดี๋ยวจะคุยกันได้เศรษฐกิจอาจจะดีน้ำมันก็ขึ้นไง
คือได้แรงบวกจากตลาดหุ้นนั่นแหละค่ะ เรื่องที่รัฐมนตรีคลังสหรัฐบอกว่าสงครามภาษีกับจีนจะสิ้นสุดเร็วๆนี้น้ำมันดิบเบาตลาดในเม็กซ์ขึ้นไป
อืม
สองเปอร์เซ็นต์
อ่า
เบรนท์ลอนดอนขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันสำเร็จรูปตลาดสิงคโปร์ขึ้นเล็กน้อยขึ้น ห้า เซนต์ค่ะ
อ่าเมื่อวานนี้มีท่านผู้ชมถามมาว่าตกลงค่าจดจำเนียมโอนกับค่า อ่าจำนอง มีผลหรือยัง เออบังเอิญเลยเมื่อวานนี้เหมือนฟังเลย ราชกิจจานุเบกษาโพสต์อ่าไม่ใช่เพจไทยคู่ฟ้าโพสต์ว่าราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้ว
เพจไทยคู่ฟ้า
ประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องนี้ ก็คือ ลดค่าจดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์และค่าจดทะเบียนการจำนองอันเนื่องมาจากการโอนในคราวเดียวกัน
เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ปกติค่าโอนสองค่าจำนองหนึ่ง ลดลงมาเหลือ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่เฉพาะสำหรับ
การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่ราคาไม่เกิน เจ็ด ล้านนะคะ ของบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย มีผลตั้งแต่บัดนี้คือ ยี่สิบสอง เมษายนไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน
อ่ะเป็นนั้นว่ามีผลไปที่เรียบร้อยแต่เฉพาะสำหรับการซื้อขาย
อสังหา
อสังหาริมทรัพย์ราคาไม่เกินเจ็ดล้าน
ค่ะ
มีผลถึง
สามสิบ มิถุนายน ปี หกเก้า
อ่ะและการโอนกับการจดจำนองต้องเกิดขึ้นในคราวเดียวกันนะ
อ่า ใช่ค่ะ
อ้าวในคราวเดียวกันนึกออกนะ